นางเอกสาวคนดังรีบขอโทษไอซ์ศรัณยูหลังถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแฟนกัน เป็นนักแสดงสาวสวยมากความสามารถที่ออกมาเปิดใจว่าไม่โสดแล้วค่ะสำหรับสาวพิมพิมประภาที่คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มมานานกว่า 2 ปี แล้วล่าสุดพิมได้ออกมาเปิดใจ หลังจากที่เธอได้ลงคลิปถูกแฟนหนุ่มบ่นเรื่องการถ่ายรูป แต่ไม่เปิดหน้าให้เห็น พร้อมเผยว่าน่าจะเป็นคลิปที่แฟนพิมเป็นตัวแทนของผู้ชายทั้งประเทศ หลายคนเข้ามาถามว่าเป็นคลิปที่เป็นคอนเทนต์หรือเปล่า บอกเขาไปว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง จริงๆเราก็อยากมีคลิปน่ารักน่ารักหวานๆเหมือนคู่อื่นเขาบ้าง เราก็ตั้งกล้องถ่ายน่ารักน่ารักเล่นอันนี้กัน มันก็เลยเกิดสิ่งนั้นขึ้น จริงๆนางเห็นว่าถือกล้องอยู่แล้วนางก็อยากแกล้ง นางไม่ได้อยากบ่นหรืออะไรจริงจัง แต่มีกล้องถึงเวลาเอาคืนแล้ว เลยเอาสักหน่อย เขาบอกว่าเขาเขินอายไม่ค่อยชิน แต่เขาไม่ได้กลัวการโดนเปิดวาร์ปแต่ด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิง เขาไม่ได้แต่งตัวเก่ง ไม่รู้ต้องทำตัวอย่างไร เขาไม่ได้มั่นใจในตัวเอง ว่าเขาดูดีหรือเปล่า พิมพ์พอที่จะเข้าใจ แต่เราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันปกติ แฟนเราชื่อไอซ์ แต่คนเข้าใจพิมพ์คิดว่าเป็นพี่ไอซ์ที่ทำงานในวงการบันเทิง ล่าสุดมีคนบอกว่าเป็นพี่ไอซ์ศรัณยู ขอโทษพี่ไอซ์ศรัณยูด้วยนะคะ เป็นไอซ์นอกวงการค่ะ ไม่ใช่คนในวงการ